เอาละครับก็สวัสดีชาวประมงทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหา Trident นะครับ ว่าไปซื้อที่ไหนหรือว่า นั่นแหละ ไปซื้อที่ไหน <laughs> โอเค ก่อนอื่นก็เสกเรือมาก่อน สำหรับคนที่ไม่รู้เลยนะ อ่ะ อ่ะ ถ้าคนที่รู้แล้วว่าต้องไปในถ้ำก็ skip ตรงนี้ไปได้เลย ก่อนอื่นก็มาตรงนี้ โอเค แล้วเราจะเห็นชื่อ map ให้สังเกตไปที่ State of the Sovereignty อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ก็ตรงไปครับ โอเค เราอยู่ด้านซ้ายของเกาะ แล้วก็ตรงไปเลย ฮะ ได้เลยเหรอ แป๊บนึงนะ ตรงมาอย่างนี้ โอเค แล้วเราจะสังเกตเห็นทุ่นน้ำ หรือถ้า ถ้ามาขวาหน่อยๆอ่ะ มันจะมีหินตรงนี้ มีตรงนี้ เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายมา เราจะเจอนี่ โอเค แล้วนี่คืออะไรวะ แล้วนี่คืออะไร <laughs> ช่างมันละกัน ก็ในนี้มันจะมี เอ่อ ที่ดำน้ำอ่ะ อันเนี้ย หมื่นห้า แต่เราซื้อของที่มูสวูดก็ได้ เกาะแรก ที่ผมเพิ่งแล่นเรือออกจากเกาะมา ราคา สามพัน บาทก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาดำน้ำกันเลย อ่า แป๊บนึงนะ ทุกท่านหาไม่เจอ <laughs> อ่านี้ แล้วก็มี มี flipper ด้วย ซูเปอร์ อยู่ไหน อืม ไป โอเค แล้วก็ระวังระเบิดด้วย ใต้น้ำมันก็จะมีระเบิด ถ้า ถ้าอยากรู้มันจะเป็นไงก็ลองชนดู เราจะได้กลายเป็นกระดูกอะ <laughs> กระดูกเหมือน เหมือนตัวนี้เลย ในถ้ำก็จะมืดนิดนึง แนะนำให้แบบ เอ่อ ว่ายตามๆหน่อย จะได้ไม่โดนระเบิด นี่ก็ว่ายมาทางขวาเลย ทางขวา ทางขวาเรื่อยๆ แล้วมันจะมีให้ไปทางซ้าย แล้วก็ไปทางซ้าย แล้วก็กด spacebar ค้างเพื่อขึ้น ส่วนคนที่เล่นในมือถือผมไม่รู้นะ อ่ะ โอเค มาตรงนี้แล้วก็สังเกต สังเกตอะไรดี สังเกตทางซ้ายแล้วกัน เออ มาทางซ้ายเลย เพราะว่าถ้ำ ถ้ำไทเดนมันจะอยู่ด้านซ้ายเนี่ย สังเกตไอ้โครงกระดูกนี่ก็ได้ อ่ะ เราเลาะไปครับ นี่แล้วมันจะเจอ เห็นแล้วบ่ทุกท่าน โอเคครับทุกคนก็ หลังจากที่เรามาตรงนู้นมาตรงนี้นะ ผมก็มึนไปนิดนึง พอดีจอมืดไปมองไม่เห็น สรุปครับถ้ำมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ ตะกี้ผมมาตรงนี้ไง งงเลย มันอยู่ลึกกว่านี้ อยู่ใต้นี้ โอเค เราก็ นี่ เอาเข้าไป ขึ้น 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 แล้วก็มุดไปต่อ แล้วก็ขึ้น แล้วก็มุดไปต่อ แล้วก็ขึ้น โอเค เราก็ถึงละ สถานที่ที่ อะไรไม่รู้ ก็ นั่นแหละครับ ที่หา Trident อย่างแรกที่ต้องมีก็คือ สำหรับคนที่จะเปิดประตูนี้ได้นะ ก็ อ่า เราต้องเคลียร์ปลาใน ในของ Desolate ให้ครบให้หมดนะครับ ส่วน Buy Full นี่ไม่ต้องก็ได้ ไม่จำเป็น ขอแค่อันเนี้ยครบ อ่ะ เราก็จะได้ ได้ที่มาตรงนี้ได้ สามารถปลดล็อกได้ อ่ะ นี่ Trident นะ stat ก็จะมานี้ ใครจะหยุดดูก่อนก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวทีหลัง Trident ส่วนตรงนี้มันจะให้เราใส่ เอ่อ หิน relic อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูกันว่าตอนเปิดมันเป็นยังไง เพราะว่าในไลฟ์ผมก็มีคนคอยเปิดอยู่ ก็ ลองรับชมดูแล้วกันนะครับ ได้แล้ว Trident ใครจะมาก็มาได้นะครับ บายนอนแล้ว ก็ประมาณนั้น คือเราสามารถแบบ ให้คนอื่นเปิดให้ก็ได้ แล้วเราเข้าไปซื้อ ราคาก็แสนห้าหมื่น ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ อืม ก็หวังว่าทุกท่านจะมาเป็นกัน <laughs> สังเกตซ้ายซ้ายอะเลาะซ้ายอะตอนเราเข้ามาเลาะซ้าย แล้วตรงขอบล่างๆมันจะมีครับ โอเค ก็ เป็นไงชอบใจก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ขอบคุณมากครับ วันนี้น้องหมาไปละ บ๊ายบาย